ภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉากหนึ่งคฤหาสน์ลั่นทม กลางวัน คฤหาสน์หรูหราโบราณกลางสวนร่มรื่น เสียงบรรยาย คุณนายลั่นทมหญิงผู้มั่งคั่งและหวาดกลัวความตายหลังจากฟื้นขึ้นมาหลังเสียชีวิตไปสามวัน เธอจึงสร้างสุสานภายในบ้านให้สะดวกสบายดังที่อยู่ของคนมีชีวิต ลั่นทมเดินตรวจสอบห้องสุสานที่ตกแต่งหรูหรา ตัวละครชื่อลั่นทม หากฉันตายไปอย่าเผาให้เก็บศพฉันไว้ในโลงแก้วนี้ถ้าใครฝ่าฝืนจะไม่ได้รับสมบัติแม้แต่น้อย เพนติด ฉากสอง ห้องนั่งเล่น กลางคืน รสสุคนและชีพพูดคุยกันอย่างลับๆ ตัวละครชื่อรสสุคน แม้เธอไม่ยอมตายสักทีสมบัติก็ยังไม่ได้แบ่ง ตัวละครชื่อชีพ ใจเย็นใจเย็นรสสุคนทุกอย่างต้องเป็นของเราในที่สุด ฉากสาม สุสานในบ้าน กลางคืน ลั่นทมนอนในโลงแก้วอย่างสงบ เสียงบรรยาย เมื่อความตายมาถึงคำสัญญาและความโลภเริ่มเผยตัวตนที่แท้จริง รสสุคนแอบเปิดโลงแก้วตรวจสอบศพ รสสุคน ยังไม่เน่าเลย ฉากสี่ ห้องนั่งเล่น เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวการเสียชีวิตของลั่นทมแพร่สะพัด ชีพ แต่ทำไมรู้สึกว่าเธอยังอยู่ รสสุคน อย่าพูดแบบนั้นสิมันน่ากลัว ฉากห้า สุสานในบ้าน กลางคืน เสียงแปลกๆดังขึ้นจากโลงแก้ว รสสุคนเดินเข้ามาดูเห็นโลงแก้วเปิดออกเอง รสสุคน ไม่มีใครอยู่ ฉากหก คฤหาสน์ลั่นทม หลายวันต่อมา เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในบ้าน คำสัญญาที่มาพร้อมคำโกหก ความตายจึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแก้แค้น รสสุคนและชีพเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ รสสุคน แม่ของเธอกลับมาแล้ว ชีพ เราต้องหนีไปจากที่นี่ ฉากเจ็ด สุสานในบ้าน กลางคืน ลั่นทมปรากฏตัวอย่างลึกลับ ลั่นทม สัญญาคือสัญญาผู้ที่ผิดคำสัญญาต้องชดใช้ เสียงกรีดร้องดังขึ้น เสียงบรรยาย สุสานคนเป็น เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นของความสยอง เนื้อเรื่องเพิ่มเติม สุสานคนเป็น ความลับใต้โลงแก้ว Backstory เพิ่ม ตัด flashback ย้อนอดีต เมื่อ สามสิบ ปีก่อนลั่นทมเคยเป็นนักร้องสาวสวยในคาเฟ่ถูกหลอกให้รักชายคนหนึ่งที่ชื่อประเสริฐและถูกหักหลัง เขาขโมยเงินเธอทั้งหมดเธอจึงกลายเป็นหญิงแข็งกระด้างไม่ไว้ใจใครแม้แต่ลูกตัวเอง รสสุคนไม่ใช่ลูกแท้ๆของลั่นทม แต่เป็นลูกของหญิงรับใช้คนหนึ่งที่ตายอย่างลึกลับในบ้านหลังนี้ลั่นทมเก็บมาเลี้ยงด้วยความสงสารแต่ไม่เคยรักจริง เพิ่มสุสานชั้นล่างที่ไม่มีใครรู้ ในคฤหาสน์มีสุสานอีกชั้นใต้พื้นห้องหนังสือเป็นที่เก็บศพของผู้หญิงหลายคนที่หายสาบสูญไปในช่วงหลายสิบปี รถสุคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากใต้พื้นช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน จุดหักมุมเพิ่มเติม ชีพแฟนรสุคน แท้จริงแล้วเป็นหลานชายของประเสริฐ อดีตคนรักลั่นทม ที่ส่งเข้ามาแฝงตัวเพื่อตามหามรถกลับคืนให้ตระกูลตัวเอง ในตอนท้ายเขาเริ่มเห็นภาพประหลาดของลั่นทมในวัยสาว ที่ตามหลอกหลอนเขาพร้อมกับเสียงพูดว่าความรักของฉันไม่มีวันตาย จุดพีคของเรื่องไคลแม็กซ์เศร้ารถสุคนพยายามจุดไฟเผาโลงแก้ว แต่กลับพบว่าศพลั่นทมหายไป จู่ๆระบบไฟในบ้านดับลงกล้องวงจรปิดแสดงภาพหญิงแก่เดินอยู่ในสวนทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ลั่นทมกลับมาในร่างที่ไม่ยอมเน่าพร้อมเสียงสะท้อนว่า ฉันให้ชีวิตกับพวกแก แต่พวกแกกลับฆ่าฉันซ้ำแล้วซ้ำอีก ตอนจบทางเลือกสองแบบให้เลือก หนึ่ง. จบแบบโศกนาฏกรรม สุสานถล่มรถสุคนถูกขังใต้ดินชีพถูกผีลั่นทมลากหายไปในโลงแก้ว เสียงบรรยาย สุสานที่สร้างไว้เพื่อคนเป็น กลับกลายเป็นสุสานของคนทรยศ สอง. จบแบบหักมุมสยอง ทุกอย่างดูเหมือนสงบแต่โลงแก้วใบใหม่ถูกติดตั้งที่คฤหาสน์มีชื่อสลักบนป้ายว่ารถสุคน